โอเคทุกคนแล้วก็ ดูจบไปแล้วค่ะ
อยู่ใน ใช่
ใช
เรียบร้อยโอ้โห่ แล้วก็โมโหอีเฟียสมากเลยเนี่ยอารมณ์ยังค้างอยู่เลยเนี่ย
ดุเดือดเผ็ดมันมากครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
EP นี้
คือมันบุกไปหาพี่ธานไอยพี่
อ๋อมันบุก พี่
อธิบาย
ไทย
ท้ายเอามือมือละมือ
จูนค่ะมันบุกไปหาพี่ไทยถึงคอนโดอ่ะทุกค
มันเกินเหตุอ่ะ
อืมมันเกินเหตุไป
นมันเกินเหตุอ่
และคนที่เกินเหตุ
แล้ว
ะ
ที่สุดก็คือเลโอที่ให้
ให้ที่อยู่
ที่อยู่ไปซึ่งมันไม่ควรที่จะต้องให้
โอเคอันนี้เรามาบ่นกันก่อนนะคะมาเราเข้าสู่ช่วง
ใช่
recap กันดีกว่าค่ะทุกคน
จัดไป
มันเกิดอะไรขึ้นใน
เกิดเกิดขึ้นบ้าง
EP นี้ EP นี้มันก็ตอนแรก
EP นี้และตอนแรกมาก็คือแซบแล้วจ้า
ก็คืออยู่ที่โรงพยาบาลเลยจ้าก็คือเป็นที่หมอใช่
นั่นแหละ ฉากตอนที่แล้วเนาะ
อืม
ที่หมอทิติอ่ะเขามาหาเรื่องไงหาว่าไทยทำงานช่วยแล้วก็มาแบบว่าเอาเรื่องที่แบบว่าพี่ทานกับพี่ไทยเขาจุ๊บจุ๊บจุ๊บกันเนี่ยคือมาประจานแล้วก็คือทะเลาะกันใหญ่โตทีนี้ใครเป็นคนเคลียร์ให้คะก็คือ
จุบกัน อืม
หมอขุนพล
หมอขุนพลก็คือมันก็เฉลยแหละ EP นี้ก็เฉลยแหละว่าหมอขุนพลเนี่ยเป็นหลานชายคนเล็กใช่ไหมของ
ลาก่อน ของผอ
ของผอ
ผอ.โรงพยาบาลเองก็ต้องโดนก็คือคงจะออกแหละก็คือก็ออกแหละก็คือเนาะ
ก็ตัดสินใจแล้วว่าจะ
อาจ
ก็ตัดสินใจแหละว่าจะ
ออก
เออ
ออก
อืม
ใช่ เขาอาจจะแบบว่าเออโดน โทษทันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
แต่ไทยก็ตัดสินใจไปแล้วว่าคือลาออก
ไทยอะลาออกเออ
เออตัดสินใจว่าลาออก
ใช่แล้วเราแล้วก็
ใช่
เราก็ได้รู้เบื้องลึกว่า
เรื่องว่าพี่ธาน
พี่ธาดอะเป็นคน
เป็นคนที่แบบว่า
ต้นคิดอะ
ขอเป็นคนต้นคิดเป็นคนที่แบบ
ให้หมอช่วย
ถึงตัวเขาอะจะไม่อยู่เขาไปทำงานที่ต่างจังหวัดใช่ไหมแต่ว่าเขาอะก่อนหน้านั้นอะ
เขาก็ฝาก
เขาก็ฝากเอาไว้กับหมอขุนพลฝากไทยเอาไว้กับหมอขุนพล
อืม อืมหน้าที่ของผัวคือปิดทองหลังพระอะ
ผิดคุณก็คือเหมือนซีซั่นที่แล้วที่ตอนที่ไทยเขามีเรื่องกับรุ่นพี่ที่เป็นสาวประเภทสองหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ อืมอืม
ก็คือพี่ธานเองก็เป็นคนเคลียร์ให้
อืม
ใช่
อย่าง EP นี้ก็คืออยู่เบื้องหลังเหมือนกันก็ไปขอให้หมออ่ะช่วยแล้วหมอก็ใจดีด้วยนะหมอก็เห็นว่าไทยเป็นเพื่อนก็เลยช่วย
มัน
อืม
ช่วย
เหมือนกัน
ไม่ใช่แหละมันไม่ได้อยู่ที่ความใจดีมันอยู่ที่พฤติกรรมที่เขาเห็น
แล้วก็ความถูกต้องด้วยแหละคือมันก็ปล่อยให้มันเฉย
อืม
มันปล่อย
ไม่ได้
ปล่อยปละ
ผ่านไม่ได้
หรอกปล่อยผ่านไม่ได้อ่ะ
ละเลย ซึ่งหน้าที่ของเรามีอยู่ขอบเขตเท่านี้แต่ว่ามันทำมากกว่าเกินหน้าที่ไปมันก็ไม่ใช่ไงเป็น
ใช่
อืม
พนักงานอ่ะอืม
ทานไทยอะคือเขาโทรหากัน
ปกติ
เออ
ใช่ไหมเสร็จแล้วก็คือกิลเนี่ยที่เป็นเพื่อนของทานเนี่ยเขาก็เข้ามาก็คือเมามาแล้วก็แบบเมามาแล้วก็มีความ
อืม อืม
skinship กับเพื่อนเขาก็คือพี่ทานก็มีความแบบว่าหยิกแก้มพี่ทานอย่างเงี้ยแล้วกล้องอะมุมกล้องอะที่มันแบบตอนสุดท้ายที่มัน ตัดไปที่หน้ากิวอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันเมาจริงหรือเมาไม่จริงแล้วมันก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันเหมือนมันแปลกๆให้ความแปลกๆอะไรบางอย่าง
กิว มันดูแปล กๆอ่ะเออ เพราะฉันดูแล้วอะเพราะฉันดูแล้วอะคือ sense มันคือแบบ วิกิวมันต้องมีอะไรกับทาน
ใช่แล้วคือแบบไทยอะเขาก็ได้ยินเสียงรอบไปในโทรศัพท์ไงที่แบบอุ้ยไปนอนกันอะไรนั่นน่ะมันก็เข้าใจป่ะเดิมทีอะไทยเขาก็คิดมากอยู่แล้วอะ
อืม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 
เออ
เรื่องที่พี่ทานกับกิวเนี่ยพอเขาเห็นกิวอะอัพ story แล้วมีแต่พี่ทาน
เขาต้องพูดว่าไม่ใช่คำว่าเดิมทีโดยนิสัยของทานแล้วนาทานเป็นคนไอ้ไทยเป็นคนคิดมากอยู่แล้วอืม
นะ ไทยก็เป็นคนคิดมากอยู่แล้ว
เก็บเอาเล็กเอาน้อยก็กลับมาคิดอ่ะ
อืม
อืมและยิ่งไปเจอแบบเนี้ย
ใช่ ไม่แต่คือมันคงเป็นตอนแรกเราคิดว่าแบบว่าไทยเป็นคนที่แบบเง่าแบบสุดๆไปเองไงแต่เรารู้สึกว่ามันอาจจะเป็น
เออ
sense ของ
เข้าใจคำว่า sense ของเมีย
เมีย
ปะ
sense มาคือ sense ของเมียก็ได้
เอาทุกคน
เออ
เพราะว่าแบบมันก็รู้สึกแบบ
เอาจริงๆนะในชีวิตจริงบางคนอะ <laughs> ในบาง
ผัวกูอะไม่ได้คิดอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆนะในชีวิต จริงอะของคนบางคนที่เป็นแบบว่าผู้หญิงกับผู้ชายใช่ไหมถ้าสมมติผู้ชายมันไปมีคนอื่นอะเซนส์ของผู้หญิงมันจะรู้โดยอัตโนมัติและสัญชาตญาณของมันจริงๆนะ
ไม่แล้วคือมันจะเห็นด้วยแบบว่าเอ้ยคนไหนแบบอยู่กับผัวแล้วแบบ
เข้ามาเม้นบ่อยๆ
ผัวเราแล้วไม่รู้เป็นความรู้สึกแบบนี่มันต้องแบบคิดไม่ซื่อกับคนของเราแน่ๆเลยอย่างเงี้ย
ต้องมีอะไรอะไรเงี้ย แล้ว เซนส์ทุกอย่างที่เป็นผู้หญิงอะมันไม่สามารถมีผิดอะมันคือถูกตลอดเอาจริงป่ะ
มันคือถูกตลอดอะส่วนใหญ่ใช่แล้วคือมันจะเป็นเซนส์ของมนุษย์เมียก็ได้ที่แบบเอ้ยไทยมันคงแบบมันคงหลายทีแล้วแหละอีเพื่อนคนเนี้ยไทยเขาก็กังวลนอนไม่หลับคิดถึงทานอะไรอย่างเงี้ย
เออมันเป็นอย่างนั้น อืมต้อง อืม
ก็แบบว่ามีความใช้แบบซีนดอกไม้ที่แบบ เหมือนโดนทับหนังสืออะที่เหมือนแบบเขาสื่อถึงพี่ธานเนาะเหมือนแบบ
อืมอืมเออแต่ชอบซีนนั้นใช่
เนี่ยแบบเหมือนเขาคิดถึงแล้วเทียโจเหมือนว่าเขาไปอาทิตย์นึงแล้วเนาะไม่วันเดียว
ยังไม่ถึงวันเลยมึง
ยังไม่ถึงวันเดียวแล้วคือแบบอาการก็คือเป็นอย่างนั้นแล้วคือ
อีหรอกคือไปตอนเช้าตอนกลางคืนคิดถึงแล้วว่า
เออนี่หมอขุนพลมั้งสิ
หมอขุนพลทำไมคะ
เอาที่เขาคุยกับแชมป์มา
ก็คือจีจีกันคือก่อนหน้านี้คือ
เขาไม่ได้จีบกันเลยก็หยอกเขาเหมือนจะขอเป็นแฟนกันเลยเฮีย
ไทยอ่ะเขาก็ไปขอบเขา ก่อนหน้านี้ไทยอ่ะเขาก็ไปขอบคุณหมอขุนพลเนอะที่แบบว่า
อืม
มาช่วยอะไรเงี้ยแล้วก็ยังบอกว่าถ้าเกิดว่า แชมป์อ่ะมันยังซื่อบื้ออะไรอย่างงี้อยู่อ่ะก็ให้แบบกล้าๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยปุ๊บ
เออพูดไปเลยตรง
ใช่ไหมแล้วเนี่ยก็ตัดมาที่ไอ้หมอกับแชมป์จีบกันแล้วคือหมอไอ้แชมป์ก็คือ
จีบกันด้วยนะเฮียอะไรรู้ป่ะ
ๆพิซซ่า
พิซซ่าดอกไม้แล้ว
พิซซ่า
เหี้ย
ยังไง
แล้วตั้งชื่อนะพิซซ่า
ดอกไม้ของขุนพ
หมายของหมอขุนพล
ล
คืออะไรวะ
แช มป์ไม่รู้จริงๆหรอคือไม่รู้ตัวเองจริงๆหรอ
แล้วเขาก็จะขอบคุณมากเลยที่หมอบอกว่าพูดบอกว่าขี้อ่อยอ่ะอีดอก
แล้วคือชอบซีนนั้นเนาะว่าแบบขี้อ่อยอย่างเงี้ยคือแบบขี้อ่อยอย่างเงี้ยพอเสร็จปุ๊บอะ recap อะแชมป์กับหมอขุนพลก็จีบกันไปตัดมาที่ เฟียสกับ
เร็ว
เลโอบ้าง
เลโอ ก็เอาขนมมา
ฉันว่า EP เนี้ยฉันว่าไม่ค่อยโอเคกับทั้งสองคนเลยเอาจริงป่ะ
เลโอเนี่ยตอนแรกเหมือนจะดีนะเหมือนมาทำให้เพื่อนแบบ เฮ้ยไม่ควรไปจีบคนที่เขามีเจ้าของแล้วแต่ดูซิ
อืม
EP นี้
อืม
สนับสนุนใช่
กลับเอาที่อยู่ของไทย
ไปให้
ไปให้เพราะว่าเฟียสเนี่ยเขารู้แล้วว่าพี่ไทยอะคือลาออกแล้วลาออกไปแล้วแล้วคือจะไม่ได้เจออีก
อืม
แล้วก็รู้ความจริงแล้ว
แล้ว รู้แล้วทั้งคู่อะทั้งเลโอทั้งเฟียสรู้แล้วว่าไทยอะมีแฟนแล้วแต่ก็ยังยุ่งคือเลโอตอนแรกก็ห้ามแต่คือ EP นี้ก็คือสนับสนุนเฉย
งง
เหมือนเสียไม่ได้อะเหมือนอารมณ์แบบ
ไม่อยากเสียเพื่อนไปอ่ะ
เหมือน
ไม่ได้
ไม่ใช่
ไม่เหมือนเหมือน
อยากเสีย มันไม่ได้อยากเสียเพื่อนเว้ยมันไม่ได้อยากแบบว่าไม่อยากทำร้ายจิตใจเหรอหรือว่าไง
เหมือน ไม่เหมือนไม่อยาก เหมือนไม่อยากทำร้ายจิตใจเฟียสอะไรอย่างเงี้ยแล้วเฟียสคือมันมีอาการเหมือนลงแดงอะทุกคน
อืม อืม เหมือนคนติดยาเลยอะ
ไอตอนที่มันรู้แล้วแบบว่าแค่เหมือนคล้ายๆก็ทิ้งมันไปคือเราเข้าใจนะเว้ยว่าคือเฟียสเป็นเหมือนมีปมเรื่องพ่อหรืออะไรบางอย่างอย่างเงี้
เฮ้ยแล้วก็แบบ เออ
มีปมเรื่อง
อะไรสักอย่าง
ยที่เขา
การถูกทิ้งกูว่านะ
ใช่เรื่องการถูกทิ้งอะไรอย่าง
เออ
อืม
เงี้ยแต่คือเหมือนเขามองไม่เห็นเลโอที่อยู่ข้างเขามาตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่อีสองคนนี้ก็มีความอะไรไม่รู้อยู่ในสายตาที่แบบว่ามึงก็ไม่บอกกันสักทีว่ามึงคิดอะไรยังไงต่อกันอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วอีกคนนึงก็ไม่รู้ด้วยนะ
เอาจริงป่ะ
หรือว่ารู้หรือไม่รู้แต่ไม่ยอมรับ
รู้ แต่คือเหมือนอารมณ์เหมือนแบบว่าต่างคนต่างเหมือนตอกย้ำตัวเองอะว่านี่เพื่อนนะนี่เพื่อนนะนี่เพื่อนนะ
กู ก็เลยจะพูดบอกว่า
แหมเพื่อน
คนดูรู้ทั่วประเทศรู้แต่มึงสองคนน่ะไม่รู้
รู้ ไม่รู้อีแชมป์ก็เหมือนกันแบบพอพูดเรื่องนี้กูก็คือกลับไปกลับมากูอยากด่าอีแชมป์เหมือนกันคือทุกคนรู้ทั่วโลกรู้แฟนคลับรู้ว่าหมอขุนพลชอบแชมป์แต่แชมป์ไม่รู้ได้ยังไง
มึง
ใช่ไหม
เรา
ยังรู้เลยว่า ไอ้
ทุกคนรู้คือพี่เต็งก็ยังน่าจะดูออกอ่ะคือพี่จี๊ดอย่างเงี้ยก็น่าจะดูออกอ่ะแกคือใครๆฉันว่าก็ต้องดูออกว่าเฟียสอ่ะคือแบบเล็งไทยแล้วยังไงไทย
เฟียสอะ ชอบ เออ เลงไทยจะกิน
ก็ดูออก
อืม
แต่
แกไทยก็ดูออกไทยมันก็พูดเลยว่า
ผมมีแฟนแล้ว
มันมีแฟนแล้วใช่
เขาก็พูดชัดเจนตั้งแต่แรกแล้วไงแต่คนที่มันจะเอาอ่ะมันจะเอาอ่ะเข้าใจป่ะ
ใช่ เออ
คือฉันต้องได้
มันก็จะเอาใช่ไหมมันก็จะเอาใช่ไหม
คือฉันต้องได้กูต้องได้ในสิ่งที่กูต้องการอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยคือมันก็ตัดมาที่แบบพอเฟียสมันรู้ที่อยู่ใช่ปะมันก็เลยไปหาไทยใช่ไหมแล้วไงเฟียสมันก็เลยขอขึ้นห้องเว้ยแต่ไทยอ่ะคือไม่ให้ขึ้นบอกไปหา
ไม่ให้ขึ้น
เออ
ที่คุยที่อื่นดิ
เออก็เลยไปร้าน
สุดท้ายไปคุยที่ร้านพี่จีดพี่ฮง
มันพี่จี๊ด
พอคุยไปอย่างเงี้ยพี่จิ๊กบอกเนี่ยดูออกเนี่ยอีเด็กเนี่ยแม่งเหมือนจะกินแกเลย
เออ
อะไรอย่างเงี้ยใครๆก็ดูออกอ่ะพอเสร็จปุ๊บไทยก็
ใช่
ไทยมันก็บอกเฟียสนะมีแฟนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเฟียสมันก็เหมือนแบบให้ผมเป็นน้องพี่ก็ได้คือเนียนๆไปก่อน
อืม อืมแล้วก็
แล้วคือมอมล่าสุดคือมอมแล้วก็คือมาพูดแบบสะกิดใจเพราะว่าไทยกับทานเนี่ยคือเหมือนทานเขาไปทำงานใช่ไหมแล้วเหมือนว่าไทยเขาคิดมากเรื่องทานอยู่แล้วอย่างเงี้ยแล้วคือเฟียสมันก็มาพูดว่า
มอม มอม
แฟนนอกใจไหม
แฟนพี่นอกใจมั้งไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วคือมันมีจังหวะที่ไทยเขาหยุดคิดอย่างเงี้ยแบบ
มันเหมือนจะเข้ามาเป็นมือที่
แล้วก็ก่อนที่
เออ
สาม
จะตอบว่าไม่อะไรเงี้ยคือเหมือนไปจี้เขาอะในขณะที่ตอนที่เขาแบบกำลังคิดมากอยู่แล้วแล้วก็ไปจี้เขาอย่างเงี้ยแล้วมันก็ดันเข้าทางไงก็เข้าทางอีเฟียสเลยจ้ามันก็เลยแบบว่าเมาก็คือเหมือนมอมแหละก็คือ
ปม ใช่ เมา มอมไปเลย
ดูจากตัวแต่ว่างงเพราะมันตัดมาที่ว่าพี่ธานมา
ใช่
ซึ่งอันนี้เราก็ต้องติดตามกันต่อไปว่า
เป็นยังไง
มันเป็นพี่ธานหรือว่าเป็นเฟียสที่
เป็นเฟียส
ไทยเนี่ยเขาเมาไงแล้ว
แต่ในความ
เป็นภาพมโน
เขาแบบ มโนเป็นภาพคิดอะไรเงี้ย
คิดฉันนะ ฉันว่าเป็นเฟียส
ฉันก็ว่าเฟียสเพราะว่าดูแล้วอะคือพี่ธานอะไรอยู่ต้องเชียงใหม่ใช่ไหมใช่ไหมน่าจะเชียงใหม่
ใช่
เฮ้ยอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ใช้แบบว่าวาร์ปมาตบปุ๊บปุ๊บ
เนาะ นั่นแหละทุกคนก็ต้องติดตามกันต่อไป
เออก็จะ
ถูกต้องว่าเรื่อง
ว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไง
อ้าว
ถูกต้อง
แต่เราจะ
เรื่องเราเรื่องในแชทอะ
เรื่องในแชทมันก็คือเลโอคือแชทเราก็ไม่มีอะไรคือเลโอมันก็ทักไปหาเฟียสนั่นแหละแล้วเฟียสไม่ตอบก็ต้องดูว่าทำไมเฟียสถึงไม่ตอบเพราะว่าเฟียสคืออยู่กับไทย อะไรอย่างเงี้ย
กูว่าอยู่กับพี่
ก็คงจะแบบว่าไม่ตอบตอน
ไทยแหละ
มันแล้วเราคือเรางงว่าเขาพาไทยไปส่งที่ห้องหรือ
นั้นตอนที่ไลน์ไป
ไทยกับเอง
เออ
เนี่ยเราก็ต้องดูอีกว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
แล้วถ้าเกิดไปส่งที่ห้องส่งเรากลับหรือว่าส่งเรานอนที่นั่น
นั่นแหละก็เป็นเรื่องที่เราต้องดูต่อไป
แบบ
<laughs> ว่ายังไงเราก็ต้องดู EP หน้าซึ่ง
เนาะ
EP หน้าก็คือได้ยังไงนะคืองดฉาย
งดออกอากาศ 1 วัน
งดออกอากาศน่าจะแบบติดงานเทศกาลหรือปะหรือยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันมาถึงช่วง best scene best scene ของแต่ละคนมีอะไรบ้างเอ่ย
เบซีน เบซีน
มันซีนเหรอ
นึกไม่ออกเลยว่ะ
งั้นเราก่อนละกัน
เออ
ที่เรารู้สึกว่ามันเป็น best scene นะมันก็คือฉากที่ ไทยอ่ะเขาคิดถึงพี่ธาร
อืม
ดอกไม้เหรอ
เออใช่ดอกไม้มันสวยอ่ะเราว่ามันสวยแล้วคือแบบ
เออ โคโรกราฟดีมาก
คือทั้งไทยอ่ะทั้งไทยก็สวยดอกไม้มันก็เหมือนแบบสื่อถึงความคิดถึงแล้วฝนมันตกอ่ะแล้วมีเสียงฝนแล้วรู้สึกว่าฉากนั้นมันแบบมันสวยมันแบบเหงาเหงามันให้
พรำพรำ เหงา
feel แบบว่า
ให้ความเหงาอ่ะ
เออมันยิ่งบิวไปอีกในวันที่แบบว่าเฮ้ยเราอยู่กับใครอย่างเงี้ยใน
คิดถึงแฟนอะไรเงี้ย มันกูก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมเวลาฝนตกเราต้องรู้สึกเหงา
ทุกๆวัน เออเนอะมันเสียงฝนมันต้องแบบเหงาอ่ะมันเหงาแล้วมันก็เหมือนแบบเออ
กูไม่เหงา
ด้วยความมืดด้วย
ไทย ใช่ใช่
กลางคืน
กูไม่เหงากูง่วงกูนอน
ไทยก็แบบคิดถึงทานมากๆอย่างเงี้ย ย้อนคิดไปว่าเนี่ยมันแค่เหมือนวันเดียว
อืม
คือวันเดียวเองมันก็รู้สึกเหมือนเขาจะอยู่กันไม่ได้แล้วอะคือขาดกันแบบแทบจะไม่ได้แล้วอะ
อืม อืม
มึงเข้าใจปะคนอยู่ด้วยกัน
อืม
ใช้ชีวิตด้วยกันตั้งแต่เช้าจรดเย็น
มันก็แบบ อืม
แต่มันต้องมี moment เบื่อกันบ้างไงคือเข้าใจปะคืนนี้เขาไม่เบื่อกันเลยอ่ะ
แต่นี่ เขาคลั่งรักกันไงเขาคลั่งรักกันมากๆอะเพราะเขายังไม่ได้แต่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็
เออ ไม่แต่เขาอยู่กัน7
อืม
ปีมันก็เหมือนแต่งแล้วอะ
เออมันก็เหมือนแต่งเนาะ
ฉันผัวเมีย
เขายังอยากได้ซึ่งกันและกันอยู่เลยคิดดูทำให้เราย้อนคิดถึงตอนที่พี่เมย์บอกว่าเนี่ยที่เขาเคยคิดเหมือนคิดเอาไว้ว่าเออเนี่ย ทานอะคือจะตายก่อนใช่ทานจะตายก่อนทายแล้วทายจะต้องอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย
ตายก่อน อืม แต่พี่ทานก็ยังไม่ได้ไปเกิดนะ
คือก็เหมือนอยู่กับไทยอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วคือเหมือนไทยก็ต้องแบบอยู่ให้ได้จนเหมือนแบบ
ยังอยู่
ก่อนที่เขาแบบจะตายแล้วเพื่อไปเจอทานอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกแบบ
อืม
กูนี่กูดูคู่กรรมมันอ่ะ
อุ๊ยคือแบบ
ฮะ
มันนานมากแล้วนี่ขนาดวันเดียวอ่ะ
เคยดูปะเคยดูคลิปนี้ปะเขากำลังจะตายอ่ะคือแบบด้วยความที่วิญญาณทานก็อยู่ตรงนั้นนะคือเหมือนแบบเขาเหมือนแบบเขา ไทยอ่ะเขารู้สึกว่าเขาอยากไปเจอทานแล้วอ่ะ
เออ
เนาะแบบเรารู้สึกว่าแบบมันเป็น
โกโบริกับอังสุมารินวะเนี่ย
โอ้มันเป็นช่วงเวลาที่เขาแบบ จะได้มีความสุขด้วยกันน่ะคือด้วยความที่ว่า
เออ
เหมือนไทยเอ้ยทานอ่ะตายไปก่อนกี่ปีอ่ะ10 กว่าปีป่ะ
เออหนูก็จำไม่ได้อ่ะเนี่ย
เออ เออนั่นน่ะรูปดูอะไรแบบของที่มันเป็นของทานอ่ะแบบเรารู้สึกว่าเขารักกันมากอ่ะ
เออ ใช่ไงเราก็รู้สึกว่าเนี่ยวันเดียวอ่ะมันยังขนาดนี้เลยแล้วเขาต้องอยู่โดยที่ไม่มีทานไปอีกตั้ง
อะไร เออกี่ปีอ่ะ
กี่ปีอ่ะมันทรมานเขามากแน่เลยอ่ะแบบว่า
แต่เขาก็อยู่ได้อ่ะ
เออแต่เขาก็ต้องอยู่ให้ได้เขาอาจจะอยู่เพื่อพี่ธารด้วยแหละเหมือนใช้ชีวิตเพื่อพี่ธารอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นอย่างนั้น
เออ เออใช่ใช่ ตอนที่ดูคลิปเนี่ยร้องไห้เลยนะ
อุ้ยร้องเหมือนกันจำได้ว่าร้องเหมือนกัน
กูอยากดูกูยังไม่ได้ดู
หาสิมีไหม
อุ้ยแต่มันนานมากแล้วนะ
เออมันเพราะว่ามันเป็นเหมือนว่าพี่เมย์เขา
ตั้งแต่ ไป
เล่าเหมือนเล่า
งานหนังสืองานอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
เออ เหมือนเล่าเพื่อให้พี่มิวเนี่ยเขาเข้าใจตัวละครทันมากขึ้นมากขึ้น
อืม
อ๋อ ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งปะ
ใช่ซีซั่น
อ๋อ
เลยรู้สึกว่าเราชอบฉากนี้เพราะว่ามันทำให้เราไปอยู่ดีมันก็ย้อนคิดไปอะไรเงี้ยแล้วก็ฉากนี้ก็ถ่ายออกมาได้สวยงาม
อืม
ใช่
มากๆค่ะ
ดี
ก็ ไป best scene คนอื่นเลยค่ะ
นะฉันชอบ best scene ที่ครอบครัวกีริกันนะแม่เบกกี้แล้วก็
โอ
เออชอบมัน้นั้นเหมือน
ใช้มานั่ง
ชอบ
กัน
คุยกันนะเข้าใจปะ
โอ้ชอบเหมือนกัน
เออชอบเหมือนกัน
ในความรักของแม่อะแม่รู้เลยว่าไทยอะชอบกินอะไรบ้างอะนะวางไว้บนโต๊ะหมดเลยนะ
เออ เอา
เออ
อืม
มาให้หมดเลยเขาเป็นครอบครัวเดียวกันจริงๆอ่ะ
แล้วแบบ จริง เหมือนแบบว่าไทยไม่ได้เป็นครอบครัวไม่ได้เป็นแบบว่า
ไม่ได้คนแปลกหน้า
อืมเป็นเหมือนเป็นลูกของเขาเลยอะที่ต้อง
ใช่
อืม
ดูแลอะ
ก็ที่เขาพูดเลยไงว่าเนี่ยเป็นลูกอีกคนนึงของแม่นะเออฉากนี้มันอบอุ่นมากเลยเนาะ
ใช่ มันอบอุ่น รู้เลยว่าครอบครัวของคีรีกันหรือของพี่ธานอะ รักไทยมากรักลูกสะใภ้คนนี้มากอะ ให้ความสัมพันธ์ แบบว่า ระดับลูกเลยอะมึงเข้าใจปะ
ก็เข้าใจเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นลูกอีกคนนั่นแหละก็คือเขารักมากก็คือรู้สึกว่าสะใภ้คนเนี้ย
เออ อืม
พอเขาได้คือเข้ามาในครอบครัวคีรีกันแล้วเนี่ยมันก็คือเป็นครอบครัวแหละเป็นกลายเป็น
อืม
อืม
ครอบครัวเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวไปเลย
อืม
อืม
เงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นซีนที่น่ารักมากๆแล้วก็ถ้าเป็นเราอ่ะ คือเหมือนทานไม่อยู่เราก็คงมาอยู่บ้านแม่เนี่ยแหละ เข้าใจ
อืมเพราะว่า
ใช่
ปะเราห่วงแม่แบบเฮ้ยผมขออยู่ด้วยนะอะไรวันนี้นะอะไรก็
อยู่คน อืม
อืม
ว่าไป
เราด้วยปัญหาที่เขาเพิ่งลาออกด้วยอืมอะไรอย่างนั้น
เพิ่งเจออะไรเงี้ย
แล้วครอบครัวเขาก็ support ด้วยไงมึงเข้าใจปะเออ
ใช่ เออก็รู้สึกว่าซีนนี้น่ารักแล้วจริงๆอ่ะเหมือนในนิยายเนาะก็คือธัญญาเนี่ยเขาจะแบบรักไทยมาก
มากกว่าพี่ธาน
ติด
จะติด
อืม
ติดพี่ไทย
ไทยติดพี่ไทย แบบ
สุดยอดอะ มันประทับใจกูตรงนี้แหละที่แบบว่า มันมีน้อยมากเลยที่แบบครอบครัวที่จะรับ อะไรแบบนี้ได้อะ
มันก็เลยกลายเป็นเหมือน
ใช่
แล้วมึงเข้าใจปะคือทานไม่ได้อยู่เงี้ยแล้วไทยสามารถเข้าไปบ้านได้อะ
ที่น่าอิจฉานิดนึง ใช่
โดยที่ไม่มีทานอยู่อะอันนี้มันคือโอ่เคมากเลยนะ
ใช ใช่
แล้วเราทำตัวเหมือนแบบว่าอยู่บ้านตัวเหมือนอยู่บ้านตัวเองอะ
อยู่บ้านตัวเองอ่ะเออ
เออไม่ต้อง
อืม
มัน
เก่งๆนู่นนี่นั่นอะเข้าใจปะปกติเวลาเราไปบ้านแฟนถูกปะเราก็จะเก่งๆเราก็เราคือต้องเราต้องไปกับแฟนถูกปะ
ใช่ ก็คือดูไทยเขาเรียกดิแม่
เออ
น่ารักเนอะ
อืม
แม่
แต่นี้มันคือมันไม่ต้องเก่งมันดูแบบว่าตามธรรมชาติเลยอะเออ
เออ
ตามธรรมชาติเลยเนาะ
อืม
ใช่แล้วเบสของเฮีย แชมป์เหรอแชมป์ขุนพล
แชมป์คุณพล
อืมที่หยอกล้อกันมันดูน่ารักดีแต่
นั่นแหละ
มันก็นั่นแหละก็
มันก็ยังเกินเกินอยู่
มันก็ยังเกินเกินอยู่แต่ก็ยังมีความน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเนี่ยเราก็แบบ
ชอบ
แต่ฉันอะ
ตัวบิดแล้วอะ
ดูมันก็น่ารักดีสองคนนี้เวลา
เออ
แต่ชอบรอยยิ้มของหมอนะมันยิ้มแล้วมันเราทำให้ว่าเฮียทำไมดูโลกดูสดใสวะ
จีบกัน เออ โลกสดใส
เออดูโลกสดใสทันทีเลยอะ
เพราะว่าตัวจริงที่ไปเจอมายิ้มแม่งก็โลกสดใสจริงๆนะเว้ย
เออ
EP นี้ก็เราก็ไม่เจอใครนะเราไม่เจอเซอร์รัก
อืมไม่เจอ
เออเราไม่เจอสาระกับผู้กัน
ใช่ ก็ถูกแล้วไม่เจอก็หลายๆฉาก ไม่รู้ดิรู้สึกว่า best scene มันก็เท่านี้แหละเนอะ
อืมที่
เมสซี่มันมีไม่เยอะ
มีเท่านี้ละ
มันก็มีไม่เยอะแหละ
ฉันก็พยายามหาแล้วฉันก็เจอมันก็มันยังดีว่ามันยังมีไงเข้าใจปะ
อืม นั่น แต่เอาจริงๆอ่ะที่เฮียชอบที่สุดอะคือซีนของอันนี้นะที่เ
เออ เออจริงๆเราก็ชอบอันนั้นเหมือนกัน
เออ
ป็นซีนครอบครัวที่แบบทำให้รู้ทุกอย่างเลยว่าครอบครัวคิริกันอะ
อืม
รักเด็กคนนี้มากรัก
ถูกต้อง
ใช่
ไทยมากอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือวิจารณ์นิดๆหน่อยๆนิดนึงละกันเนาะเราก็ไม่ได้อะไรมากเพราะเรา
จ้ะนิดนึงของมึงไม่มีอยู่จริง
<laughs> ไม่อันนี้เริ่มติดเลยก็คือ ขอเป็นเรื่องถ้าเกิดเรื่องแสงเรื่องเสียงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือขอข้ามไปอันนี้ก็อยู่ที่มาที่ dialogue ละกันก็เป็น dialogue scene ของขุนพลกับแชมป์ก็เรารู้สึกว่าไอ้เรื่องดอกไม้ของขุนพลเนี่ยคือเรารู้สึกว่ามาครั้งเดียวพออย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า
อ่า อืม
scene เนี่ยเขาคุยกันอะมันจะแบบวกไป
วนมา
วนมาแล้วพยายามเปลี่ยนเรื่องและอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ตรงเนี้ย ก็กลับมาอีก
ก็กลับมาอีกอะไรโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าไม่จำเป็นขนาดนั้นอะไรอย่างงี้ ก็ คือมันย้ำดอกไม้ของขุนพรหมกี่รอบนะ2 รอบ
สอง
สองรอบ
ก็ไม่จำเป็นนะอ่ะที่ อะไรวะอาหารอะที่ตอนแรกเขามันเป็นประเด็นที่เขาคิดว่าไอ้ดอกไม้ของขุนพลเนี่ยไอ้ดอกไม้ที่มันกินได้อะอันเนี้ย
อืม
มันเป็นไฮเดรนเยีย แต่จริงๆไฮเดรนเยียมันกินไม่ได้มันเป็นไซยาไนด์ใช่ไหม
ก็ไฮเดรนเยีย ดอกบัวกีบเห็นกูเห็นกีบดอกบัว
มึงจะไหว้พระเหรอ
โอ้ยไม่ได้ไหว้พระเลยโด
โอ้ย
หิวกูหิว
เกี่ยวอะไรวะมาล่าเกี่ยวได้ไง
หิว
หิว
หิวอะไร
แบงค์หิว
โอ้ยขนลุกแล้ว
เหี้ย
เหี้ยมึงไม่ใช่นัดอย่าทำแต่กลับมาที่ dialogue นะก็มีของ
อืม
เลโอเฟียส
เลโอเฟียเราก็รู้สึกว่ามัน
นี้ dialogue มันยืดอะ
ยืดอ่ะ
dialogue มันยืดมากมันจะมีตอนที่ scene บาร์ ที่มันนั่งอยู่ตรง
เออตรงบาร์ที่มันเอาที่อยู่
ตรงบาร์ ที่เอาที่อยู่
อืม
ถ่ายมาให้
มาให้ก็กว่าจริงๆพอยก็คือเอาที่อยู่มาให้จริงๆพูดแค่แบบนิดหน่อยก็พอแล้ว
อืม
ก็คืออันนี้ก็คือยืดไปไหนก็ไม่รู้
ไม่อันนี้คือเขาอ่อยไงอ่อยให้แบบขี่หลังไง
ก็ใช่ไงแต่แบบว่ามันก็ยืดอ่ะมันดูยืดยืดจริงๆอ่ะได้ดูแล้วก็เรารู้สึกว่าไม่จำเป็นอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เรายังงงเลยว่าเลโอในบทเลโอมันเพิ่มมาทำไมเพราะว่าจริงๆในนิยายไม่มี
อยากให้เฟียสมีคู่
อ่ะ
เหมือนเอาเลโอมาแกงอะแกงในความรู้สึกอะ สงสารเลโอเหมือนกันนะพูดจริงๆ
ไม่เราก็ต้องดูตอนดูต่อไปว่าเฟียสมันจะเข้าใจความรู้สึกของตัวเองอะมากน้อยขนาดไหนที่มันมียังที่อยู่กับเลโอเข้าใจปะ
เนาะ
เออ
เอางี้ละกันเราว่า dialogue กระชับได้ อันนี้สรุปให้ว่า dialogue ในหลายๆ scene นะคะที่มันยืดๆอะค่ะเรารู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องยืดมันไม่จำเป็นก็คือเราว่ากระชับได้อ่ะอันนี้เราสรุปให้แหละว่า
ใน
อืม
มันกระชับได้โอเคเรื่องภาพไหม
กระชับนะ ก็บินไง
ถ้ามีเรื่องภาพก็มี
เอาภาพเครื่องบินนะคือเอามาทำไมวะงง
พวก footage ที่พยายามเอามาแทรกอย่างเงี้ย คือเราก็ไม่ได้งงว่าเอาภาพเครื่องบินมาทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่แค่มันรู้สึกว่าไม่เข้ากันแปลกๆมันดูชึบชับอะ
มันชิบชับฉันก็งงว่าบินไปไหนเนี่ย
ความจริงอะเขาเป็นฉากในสนามบินแล้วก็ฉายไปที่ว่า
ท่าอากาศยานก็ได้นะ
บินที่ไฟไหน
หรือว่าเป็นชื่อสถานที่หรือเป็นอะไรสักอย่างที่ทำให้รู้ว่าคนนี้เขาไปเชียงใหม่นะอะไร
ก็ได้นะ
เออ
อย่างเงี้ย
ป้ายเชียงใหม่ก็ได้
ขึ้น
หรือ
เนาะ
ชื่อท่าอากาศยานเชียงใหม่ก็ได้จริง
ว่าจริงๆไม่ต้องก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดใน dialogue มันจะมีคำว่าขันโตกมีนู่นนี่นั่นอยู่แล้วที่กิวมันพูดอะ
อืม อืม
ๆอืม
มันให้รู้ว่าอ๋อก็คือมาเชียงใหม่ทั้งทีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วแต่พอเหมือนเอาฉากเครื่องบินเอา
อ่า เขาก็
footage เครื่องบินตรงนั้นมาแทรกมันรู้สึกแบบ
อืม
มันไม่เข้าอ่ะ
อืม
ในความรู้สึกเราอะคือว่า ไม่มันแค่ภาพมันไม่เข้าอ่ะเอางี้ในสำหรับเรา
อืม
พี่โจมีภาพตรงไหนอีกไหม ถ้าภาพก็มีซีนบาร์ที่รู้สึกเหมือนปล่อยแช่ยาวไป
ภาพเหรอ เออมีแค่นั้นจริง
อย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้ละกันเพราะไม่รู้จะอะไรกับเรื่องนี้มากแหละก็คืออยู่ในจุดที่ไม่ได้คาดหวังอะไรขนาดนั้นแล้วแล้วก็นี่
แล้วก็นี่ EP 8 แล้ว
EP 8 แล้วเนาะและอีก4ตอนใช่ไหมก็จะจบ
สี่ต่อ
ๆแต่เรายังรู้สึก
12 มันมี12
กูยังไม่รู้เข้าเรื่องอะไรหรอกในการเรื่องการแต่งงานอะไรของเขาเลยนะ
ก็คือใช่ก็คือยังแทบจะไม่ได้เข้าเส้นเรื่องอะไรนะคะสรุป
เออ
point EP 8 ที่ดูมาก็แค่นั่นแหละค่ะก็คือไทยลาออก โอเค
อืม
ไทยลาออก
ทั้งหมดมีแค่นี้จริง
ก็คือไทยลาออกแล้วก็เฟียสเข้ามาวุ่นวายมากขึ้นมากขึ้นแค่นั้นเองค่ะก็คือไม่ได้เข้าเส้นเรื่องอะไรมากมายเรื่องการแต่งงานเลยนะคะสรุปเลยอีเรื่องนี้ที่เราคาดหวังกันไว้อะตอนแรกว่าแบบหุยมันจะต้องเป็นซีรีส์ที่มันแบบหุยเนื้อหาแบบคนที่อยู่คู่รักที่อยู่กันมา7 ปีที่มันจะต้องเจออะไรที่มันแบบเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยมากกว่านี้นู่นนี่นั่นโอ้โหจะต้องดีมากแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ๆแล้วตัดภาพมา
อืม
<laughs> เหมือนแบบอะไรนะเขาเรียกยำปลากระป๋องอะเหมือน <laughs> เข้าใจปะ
รวมยำยำแม่งยำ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 
ก็คือแบบงงๆก็คือไม่ได้อย่างที่เราคาดหวังเอาไว้
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ทิ้งไป นี่อันนี้ดูได้ก็ดูดูไม่ได้ก็ไม่ต้องดู
ดูได้ก็ดูได้ก็ดูดูได้ก็ไม่ต้องดู
โอ้ยได้เหรอ
เออไม่ได้
นี่พูดแรงไปหรือเปล่าอ่ะก็อาจจะแรงไปแต่ไม่รู้นี่เรา
มันไม่ก็
คาดหวังเอาไว้เยอะแหละ
มันกี่ EP นะ
มัน12 EP
12เอง
แปดแปด
นี่ 8 แล้วนะ
แต่นี่ EP 8 แล้วเหมือนยังไม่ได้อะไร
เก้าสิบ 11 เหลืออีก 14เหลืออีก4 EP เท่านั้นเลยอ่ะ
คือมันต้องขนาดไหนที่มัน
คือ 4 EP นี้มันคือมันจะตัดยังไงอ่ะ
ไม่คือมัน ต้องขนาดไหนที่แบบว่าเราจะรู้สึกว่าอีก8 EP แล้วนะแต่เรายังไม่ได้อะไร
ไม่ใช่ว่ามาไปเคลียร์สุดท้ายที่ EP
EP สุดท้ายตุ้ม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 แต่งงานอะไรอย่างเงี้ยจบเลย
11 นะ อุ้ยไม่เอานะอย่างนั้นน่ะ
มันก็ต้องรอดูต่อไปแหละเผื่อ
มันมีอีกตั้งหลายเรื่องเลยมั้งที่แบบ
อีก4 EP หลังแบบดูดีก็ได้
ที่เหมือนยังไม่ได้เล่นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่แบบอย่ามีบวก EP 13นะมึง
ก็มี EP 13เขาบอกว่าจะมี
วงเล็บมั้ง
EP
เนี่ย
13แต่ว่ามันก็เหมือนล็อกไงก็ต้องใช่มันไม่ได้อยู่ใน
มันก็ไม่ได้อยู่มันก็ไม่ได้อยู่ในเส้นเรื่องนี้ใช่ไหม
มันเป็นตอนพิเศษโอเคค่ะทุกคนก็
สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้
เราก็ ไม่อยากจะพูดมากแล้ว
เราไม่รู้จะมีไม่มีอะไรพูดมากก็ตอนนี้เป็นช่วงของโควิดเนาะก็
เนาะจะ
ใช่
อยากให้ทุกคนแบบว่าออกไปไหนมาไหนก็พกเจลล้างมือแล้วก็แบบ
สเปร
ใส่แมสด้วย
ย์
สเปรย์ใส่แมสด้วยที่สำคัญคือใส่แมสด้วยจริงๆอย่างเงี้ยแล้วก็เปลี่ยน
อืม
จริงๆ
แมสด้วยนะทุกคนคือพกแมสไปแบบหลายๆอันหน่อยไม่ใช่ว่าใช้
อืม
ไม่ใช่ใส่อันเดียวก็
อันเดิมซ้ำไปซ้ำมา
ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะไม่ได้นะทุกคน
ไม่ได้นะ
เพื่อความปลอดภัยของตัวเองเนาะ
ก็เพื่อความปลอดภัยใช่แล้วก็
ใช
แล้ว
่
อย่าพาตัวเอง
ก็ต่อสังคมด้วยเอาจริง
ใช่แล้วก็อย่าพาตัวเองไปอยู่ในที่สุ่มเสี่ยงเนาะ
ใช่
ในพื้นที่เสี่ยง
ก็ตามข่าวกันดีๆช่วงนี้เราก็
ตามนโยบายของรัฐบาลให้ดีที่สุดละกัน
ช่องเราก็คือไม่ได้ออกกองเพราะว่าเราก็
ใช่
save ตัว
ออกไปไหนไม่ได้
ถูกต้อง
เราเองด้วยแล้วเราก็
ที่หายไป2 คนก็ไม่ใช่เพราะว่าอะไรนะเพราะว่าเขาไม่
เพราะว่าเขามา
เข้ามาไม่ได้
ถ่ายด้วยไม่ได้คือเจ้กับหมวยใหญ่อะเขามาถ่ายด้วยไม่ได้เพราะว่า
ถูกต้อง เพราะว่ามันเสี่ยง
ตอนนี้เจอยู่ขอน
ไม่อยากให้เขาเดินทางก็เป็นห่วงทั้งเจ้ทั้งหมวยใหญ่ก็ฝากทุกคนด้วยว่าให้ดูแลตัวเองดีๆช่วงนี้คือเราอาจจะมีแอนติบอดีโดยไม่รู้ตัวแล้วก็ได้ก็
ก็ฝากไว้ทุกคนละกัน ใช่ หรือไม่ว่าเราไปไหนกลับมาก็คือรีบอาบน้ำเลย
ใช่รีบอาบน้ำด้วยพัก
ทำตัวให้ตัวเองให้สะอาดที่สุดคลีนที่สุด
ถ้า
ผ่อนที่สำคัญพักผ่อนให้เพียงพอนะทุกคน
อ่ะ
บอกมึง
อ๋อเหรอพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็คือ
มึง
แบบกินพวกวิตามินซีวิตามินอะไรอย่าง
อืมแต่ถ้า
มันช่วยได้
เงี้ยด้วย
เกิดเอาวิตามินซีไม่แดกเหล้าไปเลย
เฮ้ย
มีแอลกอฮอล์
ไม่ได้
อ๋อใช่คนละแอลกอฮอล์
เอาไม่ เอาไม่ได้เหรอ
อีดอกกู แอบไปมวยไม่ทันแล้วนะ ไม่ใช่ไม่ใช่นะทุกคนไม่ได้
มีแอลกอฮอล์
อะไรทุกคนก็รักษาสุขภาพนะคะก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ
เนาะ
นะ
ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
คอมเมนต์
อ่ะก็คอมเมนต์ก่อนอ่ะคอมเมนต์อ่ะ
คอมเมนต์
คอมเมนต์ก็ได้อ่ะคอม
มีคอม
คอมเมน
เมนต์
เมนต์
ต์กดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์กดแชร์
Subscribe ด้วยนะคะให้ช่องเราด้วยเนี่ยก็คือเวลาเราทำอะไรไปแล้วมันไม่มีคนคอมเมนต์ไม่มี
ให้ช่องเราด้วย
feedback กลับมาไม่มีคนดูมันก็ไม่อยากจะทำแล้วแหละนี่ก็ไม่มีใครเรียกร้องให้เราทำด้วย
เออ
เราจะเริ่มปิดช่องเลยดีไหม
เออจะปิดช่องอ่ะเนี่ย
เฮ้ย ไม่ได้นะ
นี่คือยังมีคิวแบบต้องสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยก็
อืม ใน Twitter ก็ดูเงียบๆเหงาก็เลยเออ
ก็เราเข้าใจแหละว่าช่วงนี้เป็นสถานการณ์โควิดนั่นแหละ
นั่นแหละ
มันก็เลยยังแบบว่า
ไม่รู้แต่โควิดก็จะรบกวนดูช่องเราหน่อยละกันเนาะ
ลิงตุ่งกันมากไม่ได้
ไม่รู้ไม่งั้นเราก็ไม่ได้ไปออกกองด้วย
ถ้าไม่ดูช่องเราก็เปิดทิ้งไปก็ได้เราก็เดินไปทำอย่างอื่น
ก็เปิดทิ้งไว้เดินไปทำอย่างอื่นเพิ่มยอดวิวให้หน่อยค่ะขอ
เออ
ขอบคุณมากนะครับทุกคน
บาย
ขอบคุณที่มาฟังเราบ่นค่ะ ปิดช่องค่ะเย้
จบ